ค่ะ สนามเลือกตั้งผู้ว่ากทมตอนนี้กำลังคึกคักนะคะก็บอกว่าชื่อที่โอ้โหเปิดออกมาแต่ละชื่อนี่ชื่อแบบบิ๊กเนมทั้งนั้นปรากฏหนึ่งในนั้นที่เปิดกันมามีชื่อผู้ว่าหมูป่าคุณณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรท่านผู้ชมคะวันนี้คุณณรงค์ศักดิ์ยืนยันว่าไม่ลงผู้ว่ากทมค่ะ
เมื่อสวมหมวกราชการเราก็ยังอยากจะสวมหมวกราชการให้ดีที่สุด และความภาคภูมิใจของราชการที่ดีที่สุดก็คือ การเดินจากราชการไปอย่างเกษียณอายุและสง่าผ่าเผยนั่นคือความตั้งใจ intention จริงๆอีกเรื่องประเด็นหนึ่งเราจะต้อง ย้ายทะเบียนบ้าน วันนี้ทะเบียนบ้านของนายณรงค์ศักดิ์ถ้าใครอยากจะเสิร์ชนะครับ เลขที่หกถนนเทศปทุมตำบลบางปรอกอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานี นะครับถ้าอยู่ตรงนี้ณวันนี้เราเชื่อว่าคุณสมบัติ เป็นไปไม่ได้
เรื่องทะเบียนบ้านเนี่ยนะคะท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรปัจจุบันเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีท่านบอกว่าทะเบียนบ้านอยู่ปทุมธานีตั้งใจย้ายมาปทุมก็เพราะอยากทำหน้าที่ผู้ว่าในฐานะคนในพื้นที่คือท่านเนี่ยบอกว่าย้ายไปทุกจังหวัดที่ทำหน้าที่แหละดังนั้นเรื่องทะเบียนบ้านทำให้ไม่มีคุณสมบัติลงสมัครผู้ว่ากทมได้คือคุณสมบัติเนี่ยนะคะท่านผู้ชมคนสมัครผู้ว่ากทมต้องมีทะเบียนบ้านในกทมไม่น้อยกว่าหนึ่งปีอีกประเด็นก็คือเวลานี้ผู้ว่าณรงค์ศักดิ์บอกเหลืออายุราชการสามปีสำหรับตัวเองถือว่าขึ้นมาสูงสุดแล้วถ้าเป็นอาทิตย์ก็ถือว่าเริ่มอัสดงก็เรียกว่าเริ่มตกว่าอย่างนั้นเถอะเพราะอาทิตย์เริ่มตกแล้วจะต้องส่งต่อบ้านเมืองให้คนรุ่นใหม่ๆแล้วอีกอย่างหนึ่งหลังเกษียณอยากพักผ่อนอยากอยู่กับครอบครัวเพราะตลอดระยะเวลาที่ทำงานมาไม่ได้ดูแลครอบครัวไม่ได้ดูแลลูกและบางครั้งยังไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเองดีพอก็เหมือนกับอยากจะเกษียณในฐานะข้าราชการว่าอย่างนั้นเถอะแล้วก็อีกอย่างถ้ามีโอกาสหลังเกษียณอยากไปสอนหนังสือด้วย รวมไปถึงงานผู้ว่ากทมผู้ว่าณรงค์ศักดิ์บอกว่ามันซับซ้อนมากกว่างานภูมิภาคยอมรับว่าไม่ถนัด อีกมุมหนึ่งนะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ยอมรับเรื่องนี้ค่ะว่าคุณณรงค์ศักดิ์เนี่ยคุณสมบัติเรื่องทะเบียนบ้านทำให้ลงผู้ว่ากทมไม่ได้แต่ก็ไม่ปิดโอกาสนะคะว่าพรรคพลังประชารัฐจะส่งใครหรือเปล่า
เรื่องผู้ว่ากทมยังไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยวรออยู่รอก่อนรอรอไปฟังส้มดิคนส้มส้มแถลงข่าว
ค่ะ เห็นเห็นผู้ว่าณรงค์ศักดิ์บอกมีปัญหาเรื่องคุณสมบัตินะคะท่าน
ใช่ใช่
แล้วแล้วเราจะหาตัวแทนลงได้ยังไงอะคะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้กรรมการบริหารเขาหาเนี่ย
แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไม่ส่งใช่ไหมคะ
คือพรรคการเมืองเนี่ยจะส่งหรือไม่ส่งในนามพรรคก็ได้นะคะของพลังประชารัฐนี่ยังไม่ชัดเจนว่าส่งหรือไม่ส่งค่ะ
ครับ